เป็นการบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา ก็ถือว่า เราท่านทั้งหลายเป็นผู้ไม่ประมาทเป็นผู้ที่บำเพ็ญสิกขาสาม คือศีลสมาธิปัญญา เพื่อกำจัดกิเลสอย่างหยาบด้วยศีล กำจัดกิเลสอย่างกลางคือนิวรณ์ด้วยสมาธิ กำจัดกิเลสอย่างละเอียดคืออนุสัยด้วยปัญญาศีลสมาธิปัญญา เพราะในขณะที่เราปฏิบัติอยู่ก็เป็นการรักษาศีล สมาธิที่เราได้ ศีลก็เป็นการกำจัดกิเลส อย่างหยาบ กิเลสอย่างกลางก็คือนิวรณ์สมาธิถ้าเราปฏิบัติได้จนจิต นั้นเป็นสมาธิแล้วก็สามารถที่จะ สงบระงับนิวรณ์ได้ นิวรณ์ มีอะไรบ้างเราท่านทั้งหลายก็ พอจะทราบกันมาบ้างแล้ว นิวรณ์นั้นก็เป็นสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้เรานั้นได้ประพฤติปฏิบัติธรรมได้เป็นการ ขัดขวางกั้นจิตของเรา ไม่ให้บรรลุคุณธรรมขั้นสูงนี่เขาเรียกว่ากิเลสนิวรณ์ ก็มีชอบไม่ชอบ ชอบก็คือ กามราคะไม่ชอบก็คือพยาบาท คิดอาฆาตปองร้าย เป็นกิเลสตัวร้าย ความฟุ้งซ่านความง่วงเหงาหอนอนความฟุ้งซ่านความลังเลสงสัยอะไรต่างๆก็คือเป็นกิเลสนิวรณ์ที่เป็นกิเลสอย่างกลางคอยรบกวนจิตใจของเรา แล้วเราก็ต้องกำจัดด้วยสมาธิ แล้วก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทเพราะมีสติอยู่กับรูปนาม อยู่เสมอ อยู่กับการปฏิบัติด้วยสติ ไม่ประมาท คือไม่อยู่ปราศจากสตินั่นเองถ้าเราไม่อยู่ปราศจากสติก็ชื่อว่าเรานั้นอยู่อย่างด้วยความไม่ประมาท ตามหลักว่าสติยาอนุปวาโสอัปมาโทนะ การไม่อยู่ปราศจากสติชื่อว่าความไม่ประมาท และแม้พระปัจฉิม โอวาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ก็ได้ประมวลลงสู่ที่แห่งเดียว เหมือนกัน คือความไม่ประมาทดังท่านระบุว่า อัปมาเทนะสัมปาเทนะ ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม แล้วก็ชื่อว่าเราท่านทั้งหลายได้เป็นผู้ปฏิบัติต้องทั้งพระไตรปิฎก ตามหลักฐานปรากฏอยู่ในธรรมบทขุททกนิกายภาค2หน้า60บรรทัดที่1ว่า ตะกลังกิ อิเตปิตกังพุทธวจนังอารุตวากัญญามานังอปมาทัง เอวะโมตระติ จริงอยู่พุทธพจน์ จบทั้งพระไตรปิฎกที่พระธรรมกถึกนำชี้แจงแสดงอยู่นั้น ย่อมประมวลลงสู่ที่แห่งเดียวเท่านั้นคือความไม่ประมาท ได้ปฏิบัติตาม อัฏฐังคิกะมรรคทั้ง8ประการจึงเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา อันไม่แวะเวียนไปหาที่สุดสองอย่างคือกามสุขานิการโยคและอัตตกิลมัฏฐานโยค กามสุขานิการโยคก็คือทำตนให้หมกมุ่นอยู่ในกามคุณ อัตตกิลมัฏฐานโยคก็คือการทำตนให้ลำบากนี่เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานโยค นั้นพระพุทธเจ้าท่านให้เรานั้นเดินทางสายกลาง นั้นณบัดนี้ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่าน จงได้ตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญสมาธิภาวนา เป็นเวลาชั่วครู่หนึ่งทำจิตทำใจของตนนั้นให้ผ่องแผ้วผ่องใส จากกิเลสทั้งหลายทั้งปวงด้วยศีลสมาธิปัญญาดังที่ได้กล่าวไว้แล้วณต้นๆก็ได้ชื่อว่าเราท่านทั้งหลายได้รู้ถึงพระรัตนตรัยอย่างแท้จริงคือถึงด้วยอำนาจแห่งการปฏิบัติคืออธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาและอธิปัญญาสิกขา ได้แก่ศีลสมาธิปัญญา ที่เกิดจากการเจริญกรรมฐานนั่นเอง อันนี้ก็ให้ญาติโยมทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญสมาธิภาวนาเป็นเวลาชั่วครู่หนึ่ง ทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วปราศจากกิเลสนิวรณ์ทั้งหลาย เป็นการปฏิบัติถวายเป็นพุทธบูชากว่าจะพอสมควรแก่เวลา